สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะวันนี้ก็เจอกันเป็นรอบที่ 2 กันนะครับไม่เบี้ยวนะฮะวันนี้นะครับไม่ได้หนีหายไปไหนเหมือนเมื่อคืนแล้วนะ ก็นะฮะในส่วนของช่วงสายๆเนี่ยเราได้คุยถึงเรื่องราวของอเล็กซ์ มาเกสนักแข่งหมายเลข 73 ของ Gresini Racing Team กันไปนะฮะแต่ช่วงประมาณ 4 โมงเย็นอเล็กซ์ มาเกสก็มาเรียกว่าแจกโชคแจกลาภลอยให้กับนักลงทุนทั้งหลายนะฮะมีใครที่ ดวงดีโชคดีถูกหวยถูกเบอร์กันหรือเปล่านะก็ดีใจด้วยครับผมคิดว่าน่าจะเป็นชนกลุ่มน้อยนะฮะที่ มีวาสนาตรงนั้นชนกลุ่มใหญ่ก็คิดว่าคงจะถูกเจ้ามือกิน <laughs> เหมือนเดิมใช่ไหมอาสู้กันต่อไปครับในงวดหน้า เวลา 6:10 น.ตอนนี้มันลมพัดเย็นเลยนะครับถือว่าเป็นบรรยากาศที่ชิลๆมากก็เลยจะนำเรื่องราวของนักแข่งสุดชิลคนหนึ่งนะครับมาเล่ามาขยายความมาวิเคราะห์ให้ฟังนั่นก็คือนักแข่งหมายเลข 43 Jack Miller ครับนักแข่งชาวออสซี่นะฮะที่ปีนี้เปลี่ยนค่ายย้ายทีมอีกหนึ่งคนนะฮะแจ็คเองก็มีผลการทดสอบการ test ที่ไม่ได้ดีงามสักเท่าไหร่นักจะบอกว่า KTM ของเขานั้นโดยรวมเมื่อเทียบกับทีมอื่นเนี่ยก็เรียกว่าตัวเลขอันดับเนี่ยอาจจะเรียกว่าไม่ได้หวือหวานะฮะแต่ตอนแข่งจริงนะก็คงไปวัดใจไปให้กำลังใจแจ็คกันอีกที แต่วันนี้นะครับแจ็คออกมาพูดถึงต้นสังกัดเดิมเมื่อปีที่แล้วอย่าง Ducati นะครับออกมาพูดถึงอดีตเพื่อนร่วมทีมเพื่อน love ของเขานั่นก็คือ Pecco ครับฟรานเชสโกบัญญายาเอาไว้อย่างน่าสนใจกันเลยทีเดียวล่ะครับ แจ็คบอกนะครับว่าปีนี้ Pecco นั้นมีความแข็งแกร่งขึ้นกว่าปีที่แล้วนะผมสังเกตผมสัมผัสได้เพราะว่าผมเนี่ยไปวิ่งตามเขาอยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง ได้เห็นเขาเข้าโค้งออกโค้งเนี่ยแหมนะครับเนี่ย Pecco แม่งขับได้ดีเรียกว่าขับได้สุดยอดแล้วก็มีความมั่นใจมากขับด้วยความมั่นใจในรถแข่งของเขา ดังนั้นก็เลยฟันธงไปเลยนะครับว่า Pecco เนี่ยนะครับยังคงแข็งแกร่งและก็แข็งแกร่งกว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็พูดไปถึงในส่วนของ Ducati คันอื่นๆนะครับทุกคนจะได้เห็นว่า Pecco นั้นเป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในการ test นะฮะตัวเลขเวลาออกมา2วันเนี่ยกวาดหัวแถวแล้วก็ทิ้งห่างอันดับที่2ซึ่งก็ยังคงเป็น Ducati เหมือนเดิมนะครับของโยฮันซาโก้อยู่ถึง 0.2 วินาทีกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ยังคงมี Ducati คันอื่นๆนะครับที่แจ็คให้ความเห็นไว้อย่างน่าสนใจนะฮะรวมทั้งรูปแบบการแข่งขันรูปแบบใหม่ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นั่นคือ sprint ด้วยเนี่ย เอาเป็น Ducati 2คนนะครับที่แจ็คเอ่ยถึงเนี่ยนั่นก็คืออเล็กมาเกส ผู้ที่ให้โชคให้ดวงกับพวกเราหลายๆคนในวันนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าอเล็กมาเกสนั้นก็น่าชื่นชมเป็นอย่างมากนะเพราะว่าตัวเลขเวลาที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับว่ามาเกสวันแรกนั้นจบอันดับที่4นะครับ ในขณะที่วันที่2จบอันดับที่7นี่ก็คือเป็นการเปลี่ยนค่ายย้ายทีมเหมือนกรณีเดียวกับแจ็คนะฮะอเล็กมาเกสนั้นก็ย้ายจาก RC 23V ของ Honda นะครับ LCR Honda เนี่ยมาอยู่ที่เกรซินี่ก็ได้ใช้เครื่องยนต์ Ducati เป็นตัว GP22 ก็คือตัวปีที่แล้วเนี่ย แจ็คก็มองนะครับว่าเขาพัฒนาได้ดีนะฮะแล้วก็คงคิดว่าเขาน่าจะแบบว่า นอนหลับฝันดีแทบจะทั้งคืนกันแน่นอนนะครับกับสิ่งที่เขาทำได้ก็อวยพรให้กับอเล็กนะครับ ว่าก็ขอให้เขามีเวลาที่ดีมีอันดับที่ดีนะครับแล้วก็เชื่อว่าเขาน่าจะสร้างความแตกต่างได้ก็น่ารักมากครับเพราะว่าทั้งคู่ถือเป็นอดีตคู่แข่งคนสำคัญของกันและกันนะในการแย่งแชมป์โมโตทรีปี 2014 ก่อนที่อเล็กมาเคสนั้นจะคว้าแชมป์โลกไปในปีนั้น Jack Miller ก็ได้อันดับที่2นะครับเป็นรองแชมป์โลกแต่แจ็คนั้น peak กว่าฮะเพราะว่าปีต่อมาแจ็คถูกผลักดันขึ้นมา premier class เลยนะฮะไม่ต้องข้ามมาในโมโตทูฮะอันนั้นก็คือเรื่องเดิมเรื่องเก่ากัน ทีนี้มาพูดถึงอีกคนหนึ่งว่าเอเนบาสเตียนินี่ด้วยนะครับบาสเตียถือว่าเป็นนักแข่ง Ducati นะครับระดับหัวแถวในเพียงคนเดียวนะที่ ตัวเลขเวลาอาจจะไม่สวยหรูสวยงามเมื่อเทียบกับ Ducati คันอื่นๆเขาแต่นะครับแจ็คก็ยังมองว่า เอเนียเนี่ยนะครับก็มีผลการทดสอบการ test ที่ไม่ได้ว่าดีงามเท่าไหร่นักแต่แจ็คยังคงเชื่อมั่นนะครับว่าเขาจะไปได้ดีเขาจะสามารถที่จะจัดการตรงนี้กันได้เขายังทำได้แน่นอนนะครับเพราะว่าการแข่งขันเนี่ย มันยาวนานนะครับมันยังคงมีอยู่หลายสนามแล้วปีนี้มัน คูณ2เข้าไปไง sprint ด้วยนะฮะ ทีนี้เมื่อพูดถึง sprint นะครับนะครับแจ็คมองว่าอย่างไงกันบ้าง เขาก็ถือว่าเป็นนักแข่งที่เห็นด้วยนะฮะอาจจะมีนักแข่งบางคนนะครับที่รู้สึกรูปแบบการแข่งขันรูปแบบใหม่นี้เนี่ยแต่ไม่ใช่ Jack Miller คนนี้แน่นอนแจ็คบอกครับว่า ชอบมันแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับที่จะได้แข่งขันกันในแบบนี้แล้วก็เขามองในมุมบวกนะฮะว่าเนี่ย คือการแข่งขันแบบ sprint เนี่ยมันก็แข่งขันกัน2ครั้งใช่ไหมล่ะ sprint ในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์แข่งขันเต็มเนี่ย นั่นก็หมายความว่าโอกาสมันเพิ่มขึ้น2เท่าด้วยเช่นกันนะครับชอบ moment นี้มากฮะ แล้วก็มองว่ามันน่าจะเข้าทางเขา เพราะเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยนะครับก็มักจะเหนียวอยู่ในช่วง ครึ่งแรกของการแข่งขันเนี่ย ใช่ฮะเมื่อก่อนเราอาจจะมีการแซวๆกันขำๆนะครับว่าเป็นแจ็ค5รอบแจ็ค10รอบบ้างก็คือเริ่มต้นได้ดี แต่อาจจะไปแผ่วปลายที่เราได้เห็นในเมื่อก่อนนี้ใช่ไหมล่ะแต่ดังนั้นก็คือเขาเหมือนเขาก็รู้ตัวนะครับว่าโอเคละเขาอาจจะยืนระยะไม่ได้นะครับถ้าเป็น full race เนี่ยแต่ถ้าเป็น ครึ่งทางแบบ sprint เนี่ยเขาว่าเขายืนหยัดได้นะครับเขาเหนียวได้ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเข้าทางอยู่ว่าอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็ พูดถึงประเด็นของเรื่องของเงินพิเศษเงินรางวัลเงินอะไรมันควรที่จะมีเพิ่มขึ้นไหมซึ่งตอนนี้ก็ยังคงถกเถียงกันยังไม่จบไม่สิ้นยังหาเขาเรียกว่าข้อ สรุปยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับในเรื่องของว่าการแข่งขันมันมากขึ้นไง มันมี sprint มากขึ้นเนี่ย มันก็เหมือนนักแข่งก็เหมือนพวกเราเหมือนคนทำงานคนหนึ่งใช่ไหมฮะเขาเป็นอาชีพของเขาเนี่ย ดังนั้นถ้าทำงานจำนวนงานมันมากขึ้นจำนวนเวลาที่เสียไปเนี่ยเขาก็ต้องได้ค่าตอบแทนที่มันเพิ่มขึ้นอยู่แล้วประเด็นนี้แจ็คก็ให้ความเห็นไว้อย่างน่าสนใจเช่นกันนะครับ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาเข้ามาที่นี่นะครับมาเป็นนักแข่งเนี่ยเพราะว่าเขารักการแข่งรถ เขาชอบเขาถึงมาที่นี่แต่ถ้าพูดถึงประเด็นว่าโอเคล่ะถ้าเกิดว่า มี sprint เนี่ย ทุกคนมาที่นี่ทุกคนก็ต้องการเขาเรียกว่าเป็นค่าเหนื่อยค่าแรงที่มันเพิ่มขึ้น มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อยู่แล้วนั่นก็คือสิ่งที่แจ็คบอกนะครับนั่นก็หมายความว่าเขาเองก็เห็นด้วยนะครับที่ควรที่จะได้ ค่าตอบแทน ผมเองก็เห็นด้วยเหมือนกันนะฮะอย่างที่บอกไปเมื่อตะกี้เราว่ามันเขาทำเป็นอาชีพไงนี่ก็คือเป็นอาชีพการงานของพวกเขานักแข่งเนี่ยนะฮะ ดังนั้นเม็ดเงินมันจะมาจากไหนซึ่งผมจำได้ว่าเราเคยคุยประเด็นนี้กันใช่ไหม มันมีการแทงเรื่องไปหาทางดอน่าทาง CEO ของดอน่านั่นก็คือคาเมโลเอสเปเรตาซึ่งคนที่แทงเรื่องเข้าไปก็คือเป็น กูรูนะครับกูรูท่านผู้รู้แห่งวงการ MotoGP ท่านหนึ่งนะฮะก็ออกมาบอกว่าเนี่ยนะครับ ดอน่า MotoGP เนี่ยควรจะจ่ายเงินควรจะอะไรไหมนะครับให้กับนักแข่งเนี่ยเพราะว่าเขาเหนื่อยมากขึ้นเนี่ยทางดอน่าก็ออกมาปฏิเสธนะครับว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของพวกเรานี่ คนที่จะต้องจ่ายต้องเป็นค่ายรถเป็นสปอนเซอร์เป็นอะไรไปนู่นนะครับ เราก็ ไม่ใช่สิ่งที่พวกเราจะต้องควักกระเป๋าซะหน่อยนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม นั่นก็คือในส่วนของคาร์โลเปอร์นาร์ดนะฮะกูรูท่านหนึ่งนะฮะที่เรียกว่าทุกคนทราบกันดีแหละนะครับในสายของ MotoGP เนี่ยนะแกคร่ำหวอดมาอย่างยาวนานแกก็เรียกว่าตั้งข้อสงสัยไปถึง CEO ของดอน่าไงฮะว่านะครับคุณน่าจะมี อะไรออกมาใช่ไหมซึ่งก็แน่นอนนะครับว่ามันควรจะมีละผมก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งฮะแต่จะมาจากไหนก็ไปสรุปกันมาเร็วๆหน่อย เนี่ยอีก 4-5 วันก็จะใช้หรือเปล่าประมาณวันที่14 24 25 26อีกกี่วันนับเอานะครับการแข่งขันเนี่ย มันจะเริ่มต้นขึ้นแล้วไง ถ้าเกิดว่ามาแข่งแล้วก็มาจ่ายย้อนหลังเนี่ยมันจะไม่ดีนะฮะรีบสรุปซะหรือว่าเขาสรุปไปแล้วก็ไม่รู้หรอกนะครับ แต่ใดๆแล้วก็คือ Jack Miller ก็ยังน่ารักอยู่วันยังค่ำนะครับเพื่อนๆฮะเขาก็คือให้เครดิตไปยังเพื่อนร่วมทีมอดีตเพื่อนร่วมทีมนะครับซึ่งก็เป็นเพื่อนรักกันด้วยนะคือฟรานเชสโกบัญญาย่าเนี่ยอยู่กันมานานตั้งแต่พราแม็กเนี่ยนะครับก็ชื่นชมในความแข็งแกร่งผมก็เห็นด้วยนะครับเห็นด้วยกับแจ็คนะฮะว่าเขาได้รถที่มันทรงพลังที่สุดแล้วล่ะในตอนนี้ Pecco แล้วก็เขามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ก็แน่นอนนะครับการที่นักแข่งสักคนหนึ่ง เมื่อประสบความสำเร็จถึงขั้นสุดแล้วนั่นคือการคว้าแชมป์โลกเนี่ยความกดดันมันก็จะหายไปอยู่นะฮะจากที่ยังไม่ได้เป็น คือถ้ายังไม่ได้เป็นเนี่ยจะไม่รู้นะครับว่า ถ้าเป็นแล้วเนี่ย การจัดการกับสิ่งต่างๆที่เข้ามามันจะเป็นยังไงคือยังไม่มีประสบการณ์ในการ ขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดไงแต่ได้ขึ้นมาอยู่แล้วเนี่ย ก็ถือว่ามีความมั่นใจขึ้นอย่างที่แจ็คบอกนะฮะก็อย่างที่ตัวเลขมันฟ้องนะครับว่า Pecco นั้นเร็วจริงๆครับ ในสนามที่ปอร์ติเมาเนี่ย 0.2 นะครับก็คือออกนำหน้าคันที่2ซึ่งก็คือโยฮันซาโก้นะครับนะก็อย่างที่บอกว่า Ducati นั้นใครขับมันก็แรงก็เร็วด้วยกันทั้งนั้นแหละรวมทั้งคนที่เรียกว่าแจกลาบแจกอะไรพวกเราในวันนี้อย่างอเล็กมาเคสเนี่ยใช่ไหมฮะก็เห็นไหมว่าตั้งเป้าหมายว่า top 5ผมต้องทำให้ได้เนี่ยจะเป็นยังไง แต่แท็กซี่ก็ The Taxi ของเรานะครับ Jack Miller ก็ยังคงน่ารักกับเพื่อนๆเสมอนะครับไม่ใช่ว่าน่ารักแค่กับ Pecco กับ อเล็กมาเกสกับใครนะครับที่เขากล่าวถึงไปเนี่ยเขาก็น่ารักกับทุกคนแหละสังเกตได้ว่า ทำไมถึงเรียกว่า The Taxi บางทีเนี่ยเขาจะมักจะรถใคร น้ำมันหมดสตาร์ทไม่ติดหัวเทียนบอดอะไรต่างๆเนี่ย <laughs> The Taxi คนนี้ก็จะเข้าไปยันเข้าไปอะไรให้ช่วยตลอดนะครับก็เรียกว่าคนอื่นเนี่ยนะห้ามทำเพราะว่า หน้าที่ตรงนี้ นักแข่งหมายเลข 43 เนี่ยจองไว้แล้วเราจะได้เห็นว่าบางท่านสงสัยว่าพี่ปุ้ยทำไมคนอื่นก็ไม่เห็นจะต้องมาเข็นมารอแต่แจ็คคนเดียวหรือเปล่าน่าจะใช่ฮะคือคนอื่นเขารู้งานไง เดี๋ยวแจ็คจดลิขสิทธิ์เอาไว้แล้วแจ็ค ไปฟ้องได้นะครับถ้าใครไป ลอกเลียนแบบโดยไม่ได้ขออนุญาตแจ็คเขานะฮะทุกคนเนาะก็อวยพรนะครับให้แจ็คนะครับประสบความสำเร็จกับการกลับไปหา KTM อีกครั้งเขาก็เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับในสมัยที่ยังอยู่ใน Moto3 ขั้วแชมป์โลกกับอเล็กมาเกสในช่วงปี 2014 เนี่ยก็อยู่ในทีม KTM แหละแล้วก็หาประสบการณ์อยู่กับหลายๆทีมนะครับก่อนที่จะกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมาอยู่กับลูกพี่เก่าด้วยนะครับฟรานเชสโก กุยรติที่เคยร่วมงานกันใน พราแม็ก Ducati นะครับแล้วก็หลายๆคนในที่นั่นนะครับก็เคยคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วแต่ผลการทดสอบการ test มันไม่ดีงามก็จริงนะครับแต่การแข่งขันมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งอย่างที่แจ็คบอกนะฮะว่า sprint น่าจะเข้าทางเขานะ เพราะเขาเนี่ย เหนียวนะครับในช่วงต้นทางครึ่งทางเนี่ยเนาะจะเป็นจริงหรือไม่อย่างไรย้ำนะครับ24 25 26 วันนี้ก็วันที่16แล้วนับไปประมาณ9วัน10วันเองนะครับทุกคนช่องทางการถ่ายทอดก็คงเป็น PPTV HD 36 เหมือนเดิมนะครับมันไม่ยุ่งยากอะไรนักหรอกนะฮะเดี๋ยวตารางเวลาในสัก 3-4 วันข้างหน้าผมก็จัดการให้นะฮะฝากติดตามผมด้วยนะครับในช่องส่วนตัวนะครับช่องปุ้ยสตอรี่นะครับนำเรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นกับผมนะครับในชีวิตไลฟ์สไตล์ส่วนตัวตรงนี้นะครับมาเล่ามาคุยกันแล้วก็ช่อง F1 Thailand นะครับก็พูดถึงเรื่องของฟอร์มูล่าวันข่าวสารต่างๆ run คลิปทุกวันกันเลยไปติดตามให้กำลังใจกันได้นะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ